มันอาจจะไม่เขียวเหมือนของสดๆ แต่ก็ดีกว่าบ่มีกิน สดๆ เอามาได้ไหมก็เอามาได้นะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะสดอยู่ตลอดเวลานะคะพี่น้อง มันอาจจะเน่าได้นะคะ ถ้าเกิดเราเอามาใส่ทางอื่นไว้อะไรช่องทางธรรมดานะคะ ที่ยายปลาเก็บได้เนี่ยคือ เนี่ยค่ะ ใส่ช่องแข็ง ถึงสีเขาจะไม่สวยนะคะ แต่ก็ดีกว่าบ่มีกินพี่น้อง ยายปลาก็กินกันอย่างนี้แหละพี่น้อง กินตามมีตามเกิด อยู่ต่างแดนเลือกกินบ่ได้นะคะพี่น้อง จะเลือกกินแบบ โอ้ย ต้องของสดนะ อะไรอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้นะพี่น้อง พี่สาวยายปลาบอก โอ้ เคยอยู่ต่างแดน เคยกินแต่ของแบบแช่แข็ง อะไรเงี้ย แกบอกว่าเวลายายปลาทำกับข้าวอ่ะ อยู่เมืองไทยอะ บางทีหมูเหลืออะไรเงี้ย ยายปลาก็เอาไว้ช่องธรรมดาปกติ มันจะเขียวไวใช่ไหม ยายปลาก็เอาไว้ช่องแข็งนะคะ ช่องฟรีซ พอจะกินยายปลาก็เอามาแช่น้ำไว้อะไรเงี้ยนะคะ เพราะนานๆ ยายปลาทำกับข้าวที แล้วชอบซื้อกับข้าว ซื้อหมู ซื้ออะไรเงี้ย ถ้าเป็นกิโลอะ มันก็สบายอะไรเงี้ยไง ไม่ต้องไปซื้อบ่อย ถ้านี่กินไม่หมดอ่ะ ก็แช่แข็ง พี่สาวยายปลารับบ่ได้ บอกมันไม่อร่อยเหมือนของสดๆ นะคะ คือเขาค่อยๆ บ้านเราไปซื้อวันต่อวันเนี่ย มันมีร้านขายของชำอะ ขายตั้งหลายร้านอะไรเงี้ยนะคะ ยิ่งในหมู่บ้านเนี่ย มีร้านขายของชำเยอะนะ พี่สาวยายปลาเนี่ย ซื้อมาเช้ากินถึงเย็นนะคะ เช้าเย็นอะไรเงี้ย วันรุ่งขึ้นก็ไปซื้อใหม่เนาะนะคะ หรือไม่อยากกินก็ไม่ต้องไปซื้ออะไรเงี้ยนะคะ แต่อย่างอยู่ที่เนี่ยมันไม่ได้ไงพี่น้อง อย่างพรุ่งนี้ไม่มีขายแล้วนะ พรุ่งนี้ปิดหมดนะ ห้างขายของชำขายอะไรเงี้ย เสื้อผงเสื้อผ้าปิดนะคะ วันอาทิตย์ เปิดวันเสาร์นะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์ปิดค่ะนะคะ ไม่ว่าเป็นห้างสรรพสินค้าหรืออะไรก็ช่างนะคะ ที่จริงห้างสรรพสินค้าเนี่ยนะคะ วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุดเนาะ มันจะขายดีนะคะ แต่ที่เนี่ยไม่ค่ะ จะปิดวันอาทิตย์ทุกอาทิตย์นะคะ หรือวันขัตฤกษ์อะไรเงี้ย เขาก็จะปิดนะคะ ในต่างแดนเนาะ เวลาคนเขาไปทำงานน่ะ กลับมาเนี่ย แล้วมีลูกหลานเยอะเนี่ย เขาก็จะไปซื้อ อย่างวันเนี้ยที่จอดรถนี่เต็มเลยนะ เขาก็จะไปซื้อกัน ไก่อบนี่อบไม่ทันอะพี่น้อง ตอนนี้ไก่อบนี่ตอนนี้จะเที่ยง 10 โมงแล้วนะ ยังไม่ได้ขายเลยพี่น้อง อบไก่ไม่สุก แล้วมันไม่ใช่เป็นร้านใหญ่ๆนะ มันเป็นรถอะ รถที่แบบเปิดไอเนี้ยนะคะ ขายเฉพาะไก่อบอะ ขายครึ่งซีกอะไรเงี้ย พร้อมเฟรนช์ฟรายอะไรเงี้ยนะคะ เขาใช้ไฟฟ้านะคะพี่น้อง ชอบเปิดที่ผิดเรื่อยเลย มีน้ำคลิกคลิก ป้าก็ไม่ค่อยหิวข้าวนะ ผัดกะเพราเนี่ยไว้ให้คุณตากินคนเดียว ยายปลากินผัดหมู พอ เมนูแค่นี้พอ ไปจัดการของก่อน เดี๋ยวจะลืม ทำนมเย็นไว้ เนี่ยค่ะ นมเย็นที่ยายปลาจะเอาไปให้เจ้านายนะคะ เขาอยากชิม ยายปลาก็เลยทำนมเย็นนะคะ